ครับยามเย็นวันนี้เสร็จอีกหนึ่งใบแล้วนะครับสำหรับเบาะรองตู้อะคริลิกหรือเบาะรองตู้เครื่องเสียงนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสีนะครับ เทาเข้มนะครับเป็นเทาล้วนเลยนะครับนี่ฮะ เราใส่ตัวเย็บแบบนี้นะฮะเป็นเดินด้ายตะเข็บคู่นะฮะเพื่อให้ดูเป็น วี ไอ พี นะฮะเวลาลองนั่งแล้วจะดูสวยงามนะครับ เดินด้ายตะเข็บคู่ทั้งตัวเลยนะครับ มีซิปผ่ากลางเพื่อใส่ฟองน้ำนะครับด้านล่างเป็นเรียบแบบนี้ฮะเรียบทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวสองใบนี้หนึ่งใบนี้นะครับเหลืออีกใบนึงครับกำลังทำอยู่นะครับจะส่งไปภาคใต้นะครับ ก็สงขลานะครับเดี๋ยวรอเสร็จแล้วส่งพร้อมกันเลยนะครับสำหรับอันนี้ลูกค้ามีตู้เครื่องเสียงอยู่แล้ววัดขนาดส่งมานะครับส่วนของเราจะเล็กกว่านี้นะครับจะสั้นกว่านี้เพราะว่าของเรามันมีแผงหลังด้วยนะฮะโอเคนะสวยงามแบบนี้ฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับเบาะรองตู้เครื่องเสียงแบบนี้นะครับวัดขนาดส่งมาได้เลยนะครับแล้วก็แจ้งว่าต้องการผ้าสีไหนนะครับเดี๋ยวนะจัดให้สวยๆฮะ นะครับสำหรับเบาะนะครับตัวนี้ แคป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสี่ประตูอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่าส่งอีกหนึ่งร้อย บาทนะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ